เฮ้ย นี่ไอ้พวกขยะสังคมตาบอดแล้วยังจะออกมาจากบ้านอีกรีบๆเดินสิ
ขอโทษครับขอโทษครับผมจะรีบไปครับ
เฮ้ย โอ๊ย นี่เลยนะแกนี่ฮะ
นี่ คุณเอาน้ำมาสาดผมทำไมเนี่ย
ก็แกมาตัดหน้ารถฉันทำให้ฉันไปทำงานสายฉันออกได้โบนัสแล้วเนี่ยแกรู้ไหมถ้าฉันไปทำงานสายเนี่ยฉันโดนหักนาทีละร้อยเลยนะเพราะแกคนเดียวเลยอะ
โทษขอโทษที่เดินตัดหน้า ผมรีบไปแล้ว
คนตาบอดอย่างพวกแกเนี่ยไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม ตาก็บอดอนาคตก็ไม่มีถ้าเป็นฉันเนี่ยนะ ฉันฆ่าตัวตายไปนานแล้วหายไปเลย
หนูนา ทำไมเธอเพิ่งมาทำงานอ่ะ
เออ คือว่า เกิดเหตุไม่คาดคิดอะค่ะคุณนา ฉันขอโทษนะคะที่มาสาย
หนูนา ฉันไม่สนใจเหตุผลของเธอหรอกนะ แต่ถ้าเธอมาสายอีกอ่ะ ฉันไล่เธอออกแน่ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะหนูนา
ค่ะ
รีบไปรับลูกค้าสิ
ลูกค้ารับอะไรดีคะ นี่ก็น่ากินนะคะสเต็กวัว
อ้าวพ่อ ทางนี้ครับ เอ่อคุณครับช่วยพยุงพ่อผมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ระวังนะคะ ระวังค่ะ
ขอบใจจ้ะ
โทษทีนะครับพ่อที่ไม่ได้ไปรับพอดีผมติดธุระครับ
พ่อก็ต้องขอโทษด้วยที่มาช้าพอดีเมื่อกี้ตอนเดินทางมาเนี่ย เดินไปตัดหน้ารถเขาเขาก็เลยโมโหเอาน้ำสาดใส่พ่อพ่อก็เลยต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าถึงได้มาช้า
ฮะ พ่อ ผมว่ามันทำเกินไปแล้วน่ะ พ่อไม่ได้ตั้งใจนี่ พ่อมองไม่เห็นน่ะ คนอะไรใจบอดใจดำ ถ้าผมรู้ว่ามันเป็นใครนะ ผมเอาเรื่องมันแน่
ใจเย็นนะ พ่อผิดเองที่ไปเดินตัดหน้ารถเขาอ่ะ ทำให้เขามีผลกระทบต่องานเห็นว่าจะโดนป่งโดนปรับอะไรก็ไม่รู้ อ่ะช่างมันเถอะไม่ต้องพูดเรื่องนี้ละสั่งอาหารเถอะ
คุณครับมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
มีค่ะ มีมีค่ะ รับเป็นสเต็กไหมคะ หรือว่าสปาเกตตี้ก็ได้ค่ะ
ครับงั้น ขอ เมนูนี้สองที่นะครับ
ค่ะ
เออหนู มีที่นี่มีน้ำมะพร้าวปั่นไหม
ไม่มีค่ะ เดี๋ยวรออาหารแป๊บนึงนะคะ อาหารได้แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ๊ย
อุ้ยหนูหนูขอโทษหนูเป็นอะไรมากไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เสียงคุณคุณนี่ใช่หนูคนที่เมื่อกี้หรือเปล่าหนูตกลงหนูทำงานที่นี่เหรอ
อ๋อ นี่เธอใช่ไหม ที่สาดน้ำใส่พ่อฉันอะ เธอไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปสิ
ได้ค่ะ
อ่าใจเย็นๆลูก ไม่มีอะไรมากเรื่องเล็กน้อย
สวยแล้วกู คราวนี้กูโดนไล่ออกแน่เลยว่ะ
หนูนา
คุณนาคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันขอรับผิดชอบในการลาออกค่ะ
ขอโทษ แล้ว เธอจะลาออกทำไมอ่ะ ฉันแค่จะบอกว่าลูกค้าโต๊ะนั้นน่ะ เขาชมว่าเธอบริการดีแล้วเธอจะมาลาลาออกอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ ลูกค้าชมว่าฉันบริการดี
ก็ใช่ไง รีบไปขอบคุณลูกค้าเขาสิ
ค่ะ
ไปสิ
สั่งไว้เมื่อกี้นี่คืออะไรนะ
คาโบนาร่า
อืม
คุณคะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้อ่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ ไม่เอาเรื่องฉัน แถมยังชมว่าฉันบริการดีอีกอ่ะ ฉันคิดว่า
หนูคิดว่าไงอะ หนูคิดว่าฉันจะ complain หนูเหรอหืม นี่หนูจำไว้นะ คนอื่นถ้าเขาทำไม่ดีกับเราเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำไม่ดีกับเขา ใครจะเป็นยังไงก็ช่างเขา เราทำตัวเราเองให้ดีก็พอ คิดดีทำดี เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตอบแทนเราเองแหละ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เตือนสติหนู หนูจะเอาคำสอนของคุณมาใช้ในชีวิตประจำวันของหนูค่ะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ไปกันนะครับพ่อ
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย ระวังนะ